โอ้ย
ครับ
ไปเบิ่งได้ว่า
พี่น้องมึงด้วยครับนี่ต้นยูคา
ไปยังหักกะสีซะ
มันหลู่ล่มเห็นบ่นะครับ
ไป เป็นไม่รุ่นพุ่นเนาะ
เอ้ย
สังกะสีมันดอนออก
ดีแล้วเขาหลังกะสีเปิดกันย้อนสิแล้วนี่ โอ้ยลมไหมครับลมยังแห้งเลย
ขนาด น้ำก็คือควาย
มึงครับมึง
ได้ก็ตังเนื้อ โอ้แก่เลย บ้านเฮาได้น้อยเนาะ
เมียน ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นมันขัดขี้ฝุ่นมา
ตายตายตาย
พายุฤดูร้อนมาแล้ว อืม มึงมึง
ยาสภาละ
นี่ละมือแรกนี่แล้วมันสิมา มึง
ข่าวอยู่เนี่ยต้นนั่นไล่นะ
มึงขี้ฝุ่นครับพี่น้อง ขี้ฝุ่นที่มันปลิวมานำลมครับขาวจั่วเลย เนี่ยไม่เห็นต้นไม้เลย ฝากต้นไปนี่ครับ ดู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  มันฮ้อนแห้งกว่าบาดครับพี่น้องฮ้อนเป็นตา ตกลงมาแบบหรือว่าซั่นก็ฮ้อนจนแบบเป็นตา นี่แหละอันตรายแห้งนะครับนี่ ผมก็เห็นอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาซ้ำตอนนี้ เป็นบรรยากาศเพิ่นใส่หม้องไว้นะครับนี่เพิ่นก็ฟ้าวคือกัน ที่เพิ่นได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ตัวนึงครับ เดี๋ยวรอผบ.มาก่อนว่าสิซื้อบ่เพิ่นว่าสิขายให้เลยครับเพิ่นว่า เอาไปนึ่งกินมื้อแลงนี่ครับ รอผบ.มาก่อนเบิ่งคลื่นน้ำเด้อพี่น้อง ดูคลื่นน้ำนะ ดูคลื่นน้ำครับ เบิ่ง ดูคลื่นน้ำ จากที่นิ่งๆนะครับ เบิ่งฝุ่น ฝุ่นตลบขาวอบอวลเลยฝุ่น ฝุ่นนะครับนั่นขาวๆ ฝุ่นมันมานำลม อืม มื้อแลงอะคันฝนตกก็ย้านแต่พายุนี่แหละครับ ลูกเห็บนำพร้อม มันร้อนแรงครับร้อนอีหลี เพิ่นก็ใส่หมองเพิ่นแล้ว โต้คลื่นเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็ยังพอดูได้อยู่ครับน้ำยังไหลอยู่ เพราะว่าแดดออกแล้ว โอ้โห ลมไหมครับเนี่ย ลมอย่างแรงเลย ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ สิบเจ็ดนาฬิกา ก็ห้าโมงแลงกว่าๆแล้วครับ แดดร่มลมตกแล้ว แต่อากาศก็ยังร้อนอยู่ครับ แต่ว่ายังมีลมกระโชกเนี่ยนะครับเนี่ย อันตรายแรง นี่ ดูนะครับ ต้นยูคา วืบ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  ดูคลื่นน้ำครับ โอ้ รอพอบอมาสักพักหนึ่งก่อนครับ เก็บของ อ๋อ มาแล้ว มาแล้วตัว มาฮอดแล้วครับ มาแล้ว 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 เขามาเก็บแผ่นโซลาร์เซลล์ไปไว้ โอ้ เบิ่ง เบิ่งลม เบิ่งลม อืม เบิ่ง เบิ่งครับลม อืม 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 ลมนะครับ อือ เป็นตาย้านครับพี่น้อง อยู่ในบ้านนี่บ่เป็นตาอยู่เลยล่ะนี่ ดีนะฝนบ่ทันตกครับ ถ้าฝนตกมานำอยู่บ่ได้เลยเลย เมือเรือนอย่างเร็วแล้ว ถิ้มของไว้นี่แล้ว นี่มันครึ้มๆมาอยู่ครับ เมฆ เมฆ เมฆข้างบนเนี่ย เนี่ย มันเป็นก้อนสีเอ่อเทาๆอยู่เลยครับเนี่ย มันก็ลุยโตคลื่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นพุ่น ลุยเดียวเลยเหรอ บัวแดงหายเบิดล่ะ มันเน่าเบิดล่ะครับ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ รอน้ำใหม่มามันก็เกิดครับ ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งปลาตะเพียนขึ้นได้ครับตัวหนึ่ง ปลาตะเพียน มันว่าสิขายให้อยู่ครับ ว่าสิว่าเอานำเพิ่นน่ะเอาสิเอาเอานำเพิ่นเลยแหละก็เอาเงินไปจ่ายเพิ่นอยู่หลัง แล้วก็ ไปหาไปหาซื้อแนวกินแนวอยากแล้วแล้วครับ นี่ครับอยู่ในจักรยาน อยู่ในถุงปุ๋ยนี่ครับปลาปลาแมว ปลาแมวหรือปลาตะเพียนภาษาไทยเนาะครับปลาแมวบ้านเฮา นี่ครับนี่ครับอยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โตอยู่ประมาณเจ็ดแปดขีดนี่ครับนี่ ย่อนโลอยู่ครับหรือว่าสั่นก็เกือบโลแล้วครับนี่ ว่าสิขายให้แปดสิบบาทครับพี่น้องว่าสิเอาไปหนึ่งกินมื้อแลงนี่ครับ โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นก็มาแล้วเดี๋ยวตกลงกับเพิ่นแล้วก็สิเอาปลาไปเก็บของขึ้นรถแล้วก็ หาอาบน้ำพักผ่อนนะครับ พายุลมบางอย่างแห้งครับตอนนี้ ครับซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ ก็ตั้งลงลงเมื่อกี้นี่ ลงลงแล้วมันก็มา มามายกเบิงครับ เรียบร้อยเลย ปลานั่นปลาปลาตะเพียน นานเรียบร้อย เขาพกละ